OPPO Enco X หูฟัง True Wireless Studio ระดับแฟลกชิพที่ดีที่สุดในตอนนี้ มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนถึง 4 แบบ เรียกได้ว่าดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา พร้อมมอบประสบการณ์ด้านเสียงที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของ OPPO Enco X รุ่นนี้นะคะ มาดูกันที่กล่องเลยค่ะ อันดับแรกกล่องนะคะก็จะเป็นสีขาวพรีเมียมดูมินิมอลแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในพร้อมๆกันนะคะทุกคนว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ด้านในค่ะก็จะมีกล่องค่ะ ซ้อนมาให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวอักษรนะคะ เป็นเงาๆแบบนี้นะคะ ทุกคน มีกล่องซ้อนมาให้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าแข็งแรงนะคะ ดูดีมากๆค่ะ พอเปิดกล่องมานะคะ เราก็จะเจอกับ อันดับแรกก็จะเป็น กระดาษนะคะ สีดำแบบนี้ค่ะ ข้างในค่ะ ก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานนะคะ ใบรับประกันสินค้าอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในเล่มนี้นะคะ สีดำแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ปลอกหูฟังค่ะทุกคนรุ่นนี้นะคะ เขามีปลอกหูฟังมาด้วยนะคะ เขาให้มาทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันก็คือไซส์ S กับ L นะคะ ส่วนไซส์ M ก็คือจะมีแถมมาให้อยู่กับเครื่องนะคะ อยู่ในเครื่องอยู่แล้วค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของสาย USB ค่ะทุกคน ซึ่งก็จะเป็น USB Type C นะคะ มาให้ในกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เป็นสาย USB Type C แบบนี้ นี่นะคะก็จะเป็นสาย USB Type C แบบนี้นะคะ มีมาให้ในกล่องด้วยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะคะ หูฟัง OPPO Enco X ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นวงรีนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าขนาดเล็กนะคะ จับถนัดมือมากๆนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างหลังค่ะเขาจะมีเขียนว่า Co-created with Dynaudio นะคะ แล้วก็บริเวณด้านบนนะคะ จะเขียนคำว่า Oppo แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะก็จะมีส่วนของไฟนะคะ เป็นการแสดงสถานะนะคะ เป็นจุดไฟแบบนี้ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่มสำหรับเอาไว้ pairing หรือว่าจับคู่กับเครื่องสมาร์ทโฟนต่างๆค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีพอร์ตค่ะสำหรับการเสียบสายชาร์จ USB Type C แบบนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะคะทุกคน พอเปิดมาข้างในก็จะได้พบกับความสวยงามและพรีเมียมแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันแน่นมากๆค่ะทุกคน ไม่หลุดนะคะ <laughs> ข้างในก็จะเป็นนี่ค่ะ มีปลอกหูฟังอันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ใส่มาให้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นหูฟัง in-ear ของ OPPO Enco X นะคะ เดี๋ยวออมจะลองมาใส่ให้ดู นี่เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเรียกได้ว่าน่ารักเล็กกระทัดรัดแล้วก็นี่ค่ะใส่พอดีกับหูเลยนะคะทำกิจกรรมต่างๆก็หมดกังวลเลยค่ะว่าหูฟังนะคะจะหลุดนอกจากนี้ค่ะหูฟังเนี่ยเขายังมาพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะคะที่ช่วยในการดักจับเสียงรบกวนทั้งสองข้างเลยค่ะและในส่วนของตัวไมค์เขาก็มีเพิ่มมาให้อีก3ตัวนะคะเป็นข้างนอก1ตัวในตัวไมค์1ตัวนะคะแล้วก็ในปุ่มสีเงินด้านในอีก1ตัวค่ะ OPPO Enco X รุ่นนี้นะคะเขามีการจับมือร่วมกันระหว่าง Oppo และก็ Dynaudio ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ดังระดับโลกจากประเทศเดนมาร์กนะคะเขามีชื่อเสียงค่ะในเรื่องของตลาดเครื่องเสียงไฮไฟคุณภาพระดับ high-end แถมราคาอุปกรณ์ของ Dynaudio เนี่ยมีราคาตั้งแต่แสนถึงล้านเลยนะคะการร่วมมือกันครั้งนี้ระหว่าง Oppo กับ Dynaudio จนออกมาเป็นหูฟัง OPPO Enco X รุ่นนี้แน่นอนว่าคุณภาพต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้หูฟัง OPPO Enco X รุ่นนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดังดีเยี่ยมค่ะเพราะว่าเขามีการใช้ชิป ANC แบบใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Dual Core Digital Bluetooth Noise Cancellation Chip ค่ะโดยชิปนี้เนี่ยจะมีความแม่นยำสูงนะคะในการช่วยตัดแล้วก็ลดเสียงรบกวนออกไปแถมยังทำงานร่วมกับ Hybrid Active Noise Cancellation ได้ดังดีเยี่ยมด้วยค่ะโดยหลักการทำงานของมันนะคะมันจะมีการสร้างคลื่นเสียงค่ะแล้วก็สร้างความยาวคลื่นนะคะให้ตรงนะคะกับเสียงรบกวนข้างนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะส่งคลื่นเสียงเนี่ยค่ะออกไปในการช่วยลดเสียงรบกวนออกไปได้มากถึง 35 เดซิเบลเลยค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนและก็อยากได้ยินเสียงคนรอบข้างเล็กน้อยเนี่ยคุณสามารถเลือกเปิดเป็นโหมด Standard Active Noise Cancellation ได้ค่ะและใครนะคะที่อยากที่จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงคนรอบข้างไปด้วยนะคะอยู่ในที่พลุกพล่านได้ยินเสียงรถสาธารณะก็สามารถเลือกเป็นโหมด Transparency ได้ค่ะหรือว่าจะปิดโหมด Active Noise Cancelling ไปเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่ยังอยากฟังเพลงแล้วก็ได้ยินเสียงคนรอบข้างไปพร้อมๆกันค่ะในด้านของการรับสายหรือว่าโทรออกนะคะหูฟังรุ่นนี้เนี่ยถือว่าสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเขามีตัวไมโครโฟนความไวสูงถึง3ตัวด้วยกันนะคะโดย2ตัวแรกค่ะจะทำหน้าที่ในการ beamforming นะคะก็คือทำให้เราได้รับเสียงนะคะจากการโทรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะทำหน้าที่ในการรับเสียงจากผู้ใช้จากช่องหูชั้นในค่ะแล้วก็ลดเสียงรบกวนจากคนรอบข้างด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะหูฟัง OPPO Enco X รุ่นนี้เขายังออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะไม่ว่าจะทำกิจกรรมในร่มหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะเพราะว่าเขาได้มาตรฐาน IP54 ค่ะสามารถกันน้ำกระเด็นได้ทุกทิศทางนะคะกันเหงื่อค่ะแม้ว่าเรากำลังจะออกกำลังกายและยังกันฝุ่นได้อีกด้วยค่ะหูฟัง OPPO Enco X รุ่นนี้นะคะสามารถใช้ฟังเพลงต่อเนื่องค่ะได้นานถึง 5.5 ชั่วโมงและใช้ในการคุยโทรศัพท์นะคะได้นานต่อเนื่องถึง 3.5 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะและถ้าหากนะคะเราใช้งานร่วมกันกับเคสชาร์จค่ะคุณก็จะสามารถใช้งานได้นานถึง 25 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าชาร์จครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถพกมาทำกิจกรรมตลอดวันได้เลยและสำหรับใครนะคะที่เปิดโหมด Max Active Noise Cancellation เอาไว้ค่ะคุณก็จะสามารถใช้ฟังเพลงได้นาน 4 ชั่วโมง และหากใช้ร่วมกับเคสชาร์จก็จะใช้ได้นานถึง 20 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ มาดูที่การเชื่อมต่อของหูฟัง OPPO Enco X นะคะ ถือว่าทำได้ง่ายมากๆ เพียงแค่โหลดแอป Hey Melody มาค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่ใช้สมาร์ทโฟนของ OPPO อยู่แล้วค่ะ ยิ่งง่ายกว่าเดิมค่ะ เพียงแค่นะคะ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ กดปุ่มบลูทูธนะคะ คลิกเป็นเปิดบลูทูธค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการเปิดฝาหูฟังขึ้นมาค่ะทุกคน ง่ายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หูฟังกับโทรศัพท์ของเราค่ะ ก็จะ เลือกนะคะขึ้นให้เรากดเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังสามารถค่ะ รับคำสั่งผ่านการสัมผัสที่ก้านของหูฟังได้ด้วยนะคะ โดยที่การสัมผัสนะคะก็จะมี 3 รูปแบบด้วยกัน เดี๋ยวออมจะทำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นการ double click นะคะที่หูฟังสองข้างแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการเล่นหรือว่าเปลี่ยนเพลงรวมถึงใช้ในการรับแล้วก็โทรออกด้วยนะคะ และอันดับที่2ค่ะก็คือเป็นการสไลด์ขึ้นลงแบบนี้นะคะ การสไลด์ขึ้นลงค่ะจะใช้ในกรณีเพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะคะ และสุดท้ายค่ะเป็นการกดค้างที่หูฟังแบบนี้ค่ะ การกดค้างที่หูฟังแบบนี้นะคะ เป็นการสลับระหว่างโหมด Max Cancellation ค่ะ กับโหมด Transparency นะคะ เห็นไหมคะว่าการใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ กับการใช้งานหูฟัง OPPO Enco X รุ่นนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้แล้วก็ชื่นชอบการฟังเพลงด้วยหูฟังเทพๆแบบนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้าน TGFONE ทั่วประเทศ และก็ TGFONE ออนไลน์ในราคาเพียง 5,999 บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะออมต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ